เราต้องมีการโต้ตอบกับซัพพลายเออร์อยู่แล้วป่ะ แต่เราจะตอบโต้ยังไงที่มันเป็นประโยชน์กับเราอะเราต้องกำหนดเวลาของเราเนาะ จริงอยู่เราไม่สามารถจะไปบังคับคนอื่นได้ เฮ้ยเธออย่าเพิ่งโทรมานะตอนเช้านี้ฉันเคลียร์งานอยู่ไม่ได้ ถ้าเขาโทรมาก็ต้องรับ แต่ตัวเราเราสามารถกำหนดตัวเราเองได้ว่าเราจะโต้ตอบ เขาในตอนไหนเราสามารถปฏิเสธณตอนนี้ได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีได้ การที่คุณจะโต้ตอบอย่างมีประสิทธิภาพนะ คุณก็ต้องมีการจดงานของคุณใช่ปะ อย่างที่ครูเคยบอกไปว่าคุณต้องมีการจดงานค้างของคุณว่า เฮ้ยสิ่งที่คุณทำมาเมื่อวานคุณค้างอะไรบ้างให้สิ้นวันแล้วก็มาจด แล้วตอนเช้าก่อนเริ่มงาน คุณก็มาดูงานที่มันค้างของคุณว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีสานต่องานอะไรเพิ่มวะ ตรงเนี้ยมันช่วยได้ แล้วคุณก็ควรกำหนดตัวคุณเองด้วยว่าเฮ้ย ตอนเช้านอกจากฉันดูงานค้างเสร็จแล้ว ฉันจะต้องตรวจดูอีเมล ดูซิว่าฉันจะตอบโต้ใครกลับไป เพื่อที่ฉันจะได้งานใน next step ต่อมา คุณต้องจำกัดเวลาตัวเองแบบนี้ อย่าทำอะไรโดยที่ เออ เดี๋ยวอะไรมาฉันก็รับ อะไรมาฉันก็รับ อย่าเป็นอย่างนั้น คุณต้องวางแผนกับตัวเองมันถึงจะทำให้คุณทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะถ้าอะไรมาก็รับมันจะสเปะสปะมาก คุณจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันกับงานคุณเลย คุณต้องกำหนดของตัวคุณเองว่างานนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณเสร็จยังค้างไว้ยังไง แล้วคุณจะทำอะไรต่อ เฮ้ยในช่วงเช้า ตอนเคลียร์งานเสร็จเก้าโมงฉันจะต้องมาตรวจดูอีเมลมาตอบโต้กับซัพพลายเออร์ มันต้องเป็นแบบนั้นค่ะ งานคุณถึงจะเดินหน้าคนที่เป็นผู้นำเนาะเขาจะมี action plan ตอนครูเป็นผู้จัดการครูจะมี action plan งานของครูนะครูทำโดยส่วนตัวของครูเองว่าเฮ้ยครูมีทำเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ progress มันเป็นยังไงแล้ว แล้ว action plan ครูทำยังไงอะ action plan ครูมีสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเนาะครูสอนการทำ action plan สำหรับตัวบุคคลตัวเราเอง และสอนการทำ action plan สำหรับแผนกองค์รวม มันเหมาะกับคนที่ ก้าวขึ้นเป็นหัวหน้า หรือคนที่เป็นผู้จัดการผู้บริหารอยู่แล้วในคอร์สนั้นไปเอาความรู้เนาะ คุณต้องกำหนดแบบนี้งานคุณถึงจะเป็นระบบ จดงานหลังเลิกงานไว้ว่างานอะไรที่คุณค้างจะต้องสานต่อเรื่องอะไร แล้วควรจะกำหนดการเช็คอีเมลการตอบโต้ของคุณว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันจะคุยฉันจะตอบโต้อย่างดุเดือดหมายถึงเอาจริงเอาจังตรงนั้นเนาะแล้วระหว่างวันใครจะโทรมาอันนั้นมันก็ต้องรับตามหน้างานตรงนั้นเพราะบางทีในตอนที่คุณจริงจังตรงช่วงเช้าไปแล้วคนที่เขาเคลียร์งานของเขาเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกอะไรคุณได้ดังนั้นในระหว่างวันเขาก็จะมีโทรกลับมาแต่ก็ไม่เป็นไรคุณก็คุยเป็นเคส by เคสแต่คุณได้เริ่มต้นวันตามระเบียบที่คุณวางแล้วดังนั้นงานที่มันได้มาหาคุณมันก็จะเป็นระเบียบตามที่คุณวางแผนไป คุณต้องกำหนดเนาะเราไม่สเปะสปะในงาน เราทำอย่างมืออาชีพ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ อย่างที่ครูบอกจดไว้ เรามีค้างอะไร มี action plan กับตัวเองไหม ทำอะไรถึงตอนไหนยังไง เหมือนอย่างครูอยู่ที่หนึ่งที่เป็นโรงไฟฟ้าเนี่ย ครูมีขอ บี โอ ไอ ครูยังต้องทำกับตัวครูเองไว้ เฮ้ย ครูขอ บี โอ ไอ กับเครื่องจักรกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว progress ครูคุยกับใครถึงไหน ครูจะมีทำแบบเนี้ย แล้วครูก็จะนำเสนอจะบอกเราก็ต้องดูเนาะว่างานไหนมันซีเรียสกับบริษัท ไอ้ตรงที่ซีเรียสกับบริษัททุกคนอยากรู้หมด เพราะมันมีค่าใช้จ่าย ไอ้อย่างขอ บี โอ ไอ ตอนที่ครูขอมันมีผลกับค่าใช้จ่ายค่าภาษี ครูก็จะเช็ค แล้วก็คุยกับเขาในทุกวันหรือทุกอาทิตย์ที่เราตกลงกันว่าจะประชุมกัน เฮ้ย progress ไปถึงนี้ถึงนั้นติดปัญหาอะไร เดินหน้าไปถึงไหนก็จะมีคุยกันในแบบนั้น ในคลิปเนี้ยครูบอกคุณว่าคุณต้องกำหนดการตอบโต้ของคุณกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ขายหรือคนที่คุณอยากได้งานด้วย กำหนดเวลาซะว่าเฮ้ยช่วงนี้ ฉันจะเอางานมาตาม ตึ๊ดๆๆ หลังจากจบแล้วคุณก็ไปทำ step ของคุณต่อ คนอื่นจะตอบกลับมาไง มันก็อยู่ใน scope ที่คุณวางไว้แต่แรก อ่ะ อันนี้เป็นวิธีทำงานที่รวดเร็วสำหรับคุณ แล้วได้ประสิทธิภาพสำหรับคุณด้วย ได้เนื้องานตรงจุดของคุณด้วย ครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะ สิ่งนี้มันทำให้คุณเติบโต แล้วเงินในกระเป๋าคุณก็เติบโตด้วย ครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ